ก็สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ก็จะมาลบโค้ดอ่า PCX อ่าหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ ลบโค้ดน้ำมันเครื่องแล้วก็ลบโค้ดสายพานนะครับ นี่ครับ oil change แล้วก็ V แบตนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ก็กดเซตพร้อมกันนะครับ ซ้ายกับขวา กดให้มันกระพริบอะ พอกระพริบแล้วก็มากดซ้ายนะครับปั๊บ ตัวนี้มากระพริบแล้วก็กดอีกปึ๊บ กด เนี่ยครับ oil change กระพริบแล้วก็กดขวาครับปั๊บให้ตัว P มันขึ้นนะครับ แล้วกดซ้ายอีก นะครับ มันก็จะไป หกพัน โลนะฮะ ก็จะหายแล้วก็ไป ลบสายพานนะฮะ กดขวาแล้วครับกระพริบแล้ว แล้วกดซ้าย นะ เอาก็ใหม่นะครับ กดเซตพร้อมกัน อย่าพริบแล้วครับ เนี่ย เนี่ย ตัวนี้สายพานนะฮะ ให้กดขึ้นตัว P ขึ้นนะครับแล้วก็กดซ้ายนะครับ ปั๊บ ไปหมื่นสองนะฮะ ตั้งไปหมื่นสองนะครับ โอเคแล้วก็ กดขวา ก็จะหายนะครับ นี่ก็ปิดเปิดใหม่ โอเคนะครับ ง่ายๆ